นี่คือหนึ่งไอเทมสำหรับคุณผู้ชมที่อยากเริ่มออกกำลังกาย และมองหาเครื่องออกกำลังกายไว้ที่บ้านสักเครื่อง ยี่สิบเก้า Shopping ขอแนะนำจักรยานออกกำลังกายระบบแม่เหล็ก พร้อมสายดึงแรงต้าน X-BIKE Hybrid Upgrade ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ หรือผู้ที่ต้องการบริหารกล้ามเนื้อส่วนล่าง ให้มีความกระชับยิ่งขึ้น การออกกำลังกายเครื่องนี้เครื่องเดียว สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมด บริหารได้หลากหลายสัดส่วน ไม่ว่าจะเป็น ต้นขา น่องขา ข้อเท้า เพิ่มความท้าทายยิ่งขึ้น ด้วยฟังก์ชันปุ่มปรับความหนืดที่ปรับได้ถึง สิบ ระดับ และสนุกไปอีกขั้นด้วยการใช้สายดึงแรงต้าน อุปกรณ์เสริมเพื่อเพิ่มการบริหารแขน ตัวเครื่องผลิตจากเหล็กที่สามารถรองรับน้ำหนักผู้เล่นได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม เบาะนั่งพร้อมพนักพิง ปรับความสูงต่ำได้ สอง ระดับ มือจับสำหรับวัดอัตราการเต้นของหัวใจ หน้าจอ แอล ซี ดี แสดงผลการออกกำลังกาย ทั้งเวลา ความเร็ว ระยะทาง และแคลอรี่ เมื่อเลิกใช้สามารถพับและใช้ล้อลากเก็บได้ อุ่นใจในการเล่นกับการรับประกันสินค้า หนึ่ง ปีเต็ม มาเป็นเจ้าของจักรยานออกกำลังกายระบบแม่เหล็ก พร้อมสายดึงแรงต้าน X-BIKE Hybrid Upgrade รวมมูลค่าสินค้าทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้ ยี่สิบเก้า Shopping จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ เราให้คุณจ่ายเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น พร้อมชุดซาวน่าสีเงิน หนึ่ง ชุด ย้ำอีกครั้งว่าจ่ายเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้ว โทรเลย ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ศูนย์ เจ็ดศูนย์หกหก ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้ง ช็อปสนุก ถูกใจ ได้ชัวร์